มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ต้มซุปเปอร์ครับผมต้มซุปเปอร์ แล้วก็ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม เอาลองพอแต่คำก่อนนะ อืม อืม แซ่บ อืมน้ำพริกน้ำพริก อืมอืม แซ่บพี่น้อง อืม นี่ข้าวสวยข้าวสวยกันนี้พี่น้องข้าวสวย อืม ฮ้อนๆแซ่บๆพี่น้อง อืม นี่เลยครับผมซุปเปอร์วาเลนไทน์ ซุปเปอร์ไก่ครับผม อืมอืม ครับ
หยิบกระแป๋งให้หน่อยดิ มาใกล้ๆหน่อย
อืม ตอนเช้ากินยังฮ้อนๆมันก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เอาเหนียวฮ้อนๆต้มฮ้อนๆมีแห้งอย่างเดียวพี่น้องมีแห้ง
ตัดต้นข่าวไม่ได้หรือว่า ไม่ได้ยากผมจะร้อง
อืมแซ่บพี่น้อง
ฮะ
อืม อืมเยี่ยม แซ่บ อืม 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 ปลาร้าก็มีพี่น้องปลาร้าปลาร้าผัด พี่น้อง อืมแซ่บ กระสดร้อนๆแซ่บ ครับผมคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผมสวัสดีครับ